สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนายภูมิครับ วันนี้ผมก็จะทำแบบ
มึงจะเอาลงอะไรบูม
YouTube วันนี้ผมก็จะมาสอน แบบให้มีเสียงไมค์นะครับ คุณกดไปตรงนี้ นี่ครับ แล้วมันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วคุณก็ทำการนี่ครับ มาเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ครับ
เอาไอ้ภูมิพูดที่อะไรเนี่ยภูมิภูมิภูมิ
นี่เรากดตัวนี้ครับ โอเค แล้วก็การระบาดไป แล้วก็ได้แค่นี้แล้วนะครับผม โอเค
มึงจะถ่ายลงอะไรวะภูมิ
YouTube โอเค แล้วก็ปิดไป แล้วก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวมีขอเสนอ
Minecraft Login ครับ
อุ้ย เป็นไรอ่ะโอ้ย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 
อ้อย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 
โอเคครับ จบแล้ว
เป็นพระเอกหน่อยเป็นพระเอกหน่อย
นี่ โอเค จบแล้ว
ลงเลย
แล้วก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับผมครับ